สวัสดีค่ะ วันนี้เอกก็พามาดูที่ดินนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ 58 ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลหนองโสนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะล้อมรั้วลวดหนามนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วในที่ดินเนี่ยค่ะจะมีบ่อน้ำใหญ่อยู่1บ่อนะคะ บ่อน้ำใหญ่ บ่อนี้นะคะ จะไม่เคยแห้งเลยนะคะ เป็นบ่อใหญ่เลยนะคะ เป็นบ่อใหญ่ลูกนี้นะคะ ก็ เหมาะมากๆสำหรับคนที่มองหาที่ดินที่ว่าจะมา ทำแนวเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือมาทำสวนนะคะ เพราะว่าน้ำอันนี้คือจะเก็บน้ำอยู่นะคะ น้ำไม่เคยแห้งนะคะ แล้วก็ จะมีพื้นที่ว่าง เพราะว่าเนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่นะคะ 14 ไร่ แล้วก็